สำหรับทุกคนที่อยู่ในวงการกัญชาของไทยตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ปลูกเจ้าของร้าน หรือแค่นักลงทุนก็ตาม เชื่อว่ามีคำถามสำคัญอยู่ข้อหนึ่งที่ทุกคนต้องตอบกับตัวเองให้ได้ครับ คำถามนี้เนี่ยแหละครับคือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย แล้วมันก็เป็นคำถามที่โอ้โห สถานการณ์มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ ถ้าเทียบกับเมื่อไม่กี่ปีก่อน การเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะครับ ลองคิดดูนะครับ จากที่เคยถามกันสนุกๆว่า เอ๊ะ ใครจะเข้ามาทำดีนะ ตอนนี้มันกลายเป็นคำถามที่หนักอกหนักใจว่า เราจะอยู่หรือจะไป ซึ่งคำถามใหม่นี้มันไม่ได้มีไว้สำหรับคนปลูกอย่างเดียวแล้วนะครับ แต่มันรวมไปถึงเจ้าของร้าน นักลงทุน และกระทบไปถึงระบบสังคมทั้งหมดของเราด้วย เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ part แรกกันเลยดีกว่า เราจะมาค่อยๆย้อนรอยดูกันว่า เส้นทางของวงการกัญชาไทยเนี่ย จากวันแรกที่เต็มไปด้วยความหวังอันสดใส มาถึงวันนี้ที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริง มันเป็นยังไงกันแน่ ในช่วงแรกๆนะครับ บรรยากาศมันเหมือนยุคตื่นทองไม่มีผิดเลยครับ ใครๆก็มองเห็นโอกาส ทุกคนก็หวังว่าจะสร้างรายได้ สร้างอาชีพใหม่ๆ แล้วก็ช่วยกันสร้างเศรษฐกิจใหม่ให้ประเทศของเรา คือมันดูเหมือนกับว่า ใครก็ได้แค่กระโดดเข้ามาในตลาดนี้ ความสำเร็จก็รออยู่ตรงหน้าแหละ แต่กาลเวลาผ่านไปนะครับ ความเป็นจริงมันก็เริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ ที่น่าสนใจในสไลด์นี้คือการเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลย จากความหวังที่ว่า เฮ้ย ใครๆ ก็มีโอกาส มันกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นตลาดที่แบบล้น ล้นจนน่าตกใจ จากที่เคยฝันว่าจะได้ผลตอบแทนสูงๆ ความจริงก็คือราคามันดิ่ง ดิ่งลงเหวเลยก็ว่าได้ และจากภาพของการเป็นเศรษฐกิจใหม่ที่น่าตื่นเต้น ก็กลายเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดเลือดพล่าน แล้วก็ความเสี่ยงที่มันเพิ่มขึ้นแบบมหาศาล ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนมุมมองกันบ้างนะครับ ลองมาทำบัญชีเหมือนเป็นงบดุลของประเทศเราเลยก็ได้ว่า ตลอดทางที่ผ่านมาเนี่ยเราได้อะไรมาบ้าง และในขณะเดียวกันเรายังขาดอะไรอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการเดินทางครั้งนี้มันจะล้มเหลวไปซะทั้งหมดนะ จริงๆ แล้วเราได้อะไรกลับมาเยอะมากๆเลยครับ อย่างที่เห็นในสไลด์นี้เลย ไม่ว่าจะเป็นความรู้ของเกษตรกรที่เพิ่มขึ้น ที่สำคัญคือสังคมเราได้เปิดอกคุยเรื่องนี้กันอย่างจริงจังเป็นครั้งแรก เกิดอุตสาหกรรมใหม่ๆที่เกี่ยวเนื่องขึ้นมาเพียบเลย แล้วก็แน่นอนเราได้ประสบการณ์เชิงนโยบายราคาแพง และได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยพร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆครับ แต่ในทางกลับกันไอ้สิ่งที่ยังขาดไปเนี่ยมันก็เป็นช่องโหว่ที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วมันก็สร้างความไม่แน่นอนให้กับทุกคนในวงการ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายระยะยาว ที่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ชัดเจน กรอบกฎหมายที่แน่นอนก็ยังไม่มี การให้ความรู้กับสังคมแบบเป็นระบบ รวมไปถึงมาตรการที่จะมาคุ้มครองผู้เล่นรายย่อย ช่องว่างพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้หลายคนเริ่มลังเล และอีกหลายคนก็ต้องตัดสินใจถอนตัวออกไป พอภาพรวมมันเป็นแบบนี้ คนที่ยังสู้ต่ออยู่ในวงการ ก็เลยต้องมาเจอกับทางแยกสำคัญสองทาง ซึ่งก็คือคำถามเดิมของเรานั่นแหละครับ ไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่เราจะมองว่าทั้งสองทางเลือกเนี่ยไม่ใช่เรื่องของถูกหรือผิดนะครับ แต่มันคือการตัดสินใจอย่างมีสติทั้งคู่ ต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยครับว่า การตัดสินใจที่จะไปต่อเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทางสำหรับทุกคนจริง ๆ มันต้องอาศัยทั้งความคิด ทั้งคุณสมบัติบางอย่างที่ค่อนข้างจะเฉพาะตัวมากๆเลยครับ สำหรับคนที่จะไปต่อได้ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ต้องมีคุณสมบัติประมาณนี้เลย ข้อแรกคือต้องรู้จักต้นทุนตัวเองแบบละเอียดจริง ๆ ไม่ใช่แค่ค่าของ แต่คือค่าเวลาค่าแรงทุกอย่าง ข้อ 2 คือต้องทิ้งความคิดที่จะรวยเร็วไปได้เลย ข้อ 3 คือต้องพร้อมปรับตัวตลอดเวลา และข้อที่ 4 ที่สำคัญสุดๆ คือต้องยอมรับความไม่แน่นอนให้ได้ การไปต่อวันนี้มันไม่เหมือนการวิ่งแข่งแล้วนะครับ มันเหมือนการเดินป่าที่ต้องระมัดระวังทุกฝีก้าวมากกว่า ในทางกลับกันเลยนะครับการเลือกที่จะพอแค่นี้เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าล้มเหลว ไม่ได้แปลว่าพ่ายแพ้เลยแม้แต่นิดเดียว แต่มันคือการตัดสินใจที่ใช้สติปัญญา และเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งเหมือนกันครับ บางครั้งการหยุดเนี่ยมันคือทางเลือกที่ถูกต้องที่สุดแล้วสำหรับบางคน อาจจะเพื่อหยุดเลือด ฟื้นตัวจากที่ขาดทุนไป หรือเพื่อป้องกันไม่ให้เราเสียโอกาสดีๆในชีวิตด้านอื่นไปมากกว่านี้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะคือการรักษาสภาพจิตใจของตัวเอง การยอมรับความจริงว่า ทางนี้มันอาจจะไม่ใช่ทางของเราจริง ๆ เพราะฉะนั้นการหยุดมันคือการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดในตอนนั้นครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเลือกเดินหน้าต่อ หรือตัดสินใจที่จะหยุด ประสบการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยมันได้ให้บทเรียนที่ราคาแพงมากๆ แต่ก็เป็นบทเรียนที่สำคัญสุดๆ ให้กับสังคมไทยเราครับ และบทเรียนที่ว่านั่นก็คือประโยคนี้เลยครับ นโยบายอย่างเดียวไม่สามารถสร้างความยั่งยืนได้ โดยไม่มีความรู้และความพร้อมของผู้เล่น ประโยคนี้คมมากนะครับ มันคือหัวใจที่สรุปทุกอย่างเลย คือภาครัฐจะออกนโยบายอะไรมาก็ได้ แต่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น ความยั่งยืนจริงๆเนี่ยมันต้องมาจากข้างล่าง จากผู้เล่นจากคนที่ลงมือทำจริง ๆ ที่ต้องมีความรู้และพร้อมรับมือกับมัน ถ้าจะให้สรุปเป็นข้อๆนะครับ บทเรียนแรกเลย ทุกโอกาสมีราคาที่ต้องจ่าย นั่นก็คือความเสี่ยง บทเรียนที่ 2 ความฝันอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีข้อมูลความจริงประกบไปด้วยเสมอ และบทเรียนสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือ ทิศทางสำคัญกว่าความเร็ว ไปเร็วแต่ผิดทางก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งจะชี้ให้เห็นเลยว่าอนาคตของกัญชาไทยหลังจากนี้เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกฎหมายอย่างเดียวแล้วนะ แต่มันกลายเป็นคำถามที่ส่วนตัวมากๆของแต่ละคน พูดง่าย ๆ ก็คือ สุดท้ายแล้วอนาคตของวงการนี้ มันไม่ได้ถูกขีดเส้นด้วยกฎหมายแค่เส้นเดียวอีกต่อไป แต่มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคน ขึ้นอยู่กับว่าเราเข้าใจเกมนี้มากแค่ไหน และเราพร้อมแค่ไหน จริง ๆ ฉะนั้นสำหรับคนที่ยังอยู่ในวงการคำถามที่ต้องตอบตัวเองให้ได้ก็คือ ถ้าเรายังมองเห็นคุณค่าในสิ่งนี้ ยังพร้อมที่จะเรียนรู้ ยังปรับตัวไหว การไปต่อมันยังมีความหมายสำหรับเราอยู่หรือเปล่า แต่ในทางกลับกัน ถ้าในใจลึกๆมันบอกว่ามันไม่ใช่แล้ว มันไม่ไหว มันไม่เหมาะกับเราเลย การตัดสินใจที่จะหยุด นั่นแหละคือคำตอบที่ถูกต้องที่สุดสำหรับเราแล้ว ใช่ไหมครับ เพราะบางทีเนี่ยเป้าหมายที่แท้จริงของวงการนี้ในระยะยาว อาจจะไม่ใช่การมีคนเข้ามาทำเยอะที่สุด แต่คือการคัดกรองให้เหลือแต่คนที่ใช่ และเหมาะสมกับมันจริง ๆ มากกว่า วงการกัญชาไทยในวันนี้ ต้องการคนที่สามารถอยู่รอดได้ อย่างมีสติ นี่คือบทสรุปสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้พวกเราได้ลองกลับไปขบคิดกันดูนะครับ